ผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดีร่วมงานวันสถาปนาและทำบุญอำเภอวาเล่ใหม่ จังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาตรงข้ามชายแดนไทยบ้านวาเล่เหนืออำเภอพบพระจังหวัดตากพร้อมตรวจพื้นที่ความเรียบร้อยก่อนการเลือกตั้งในประเทศเมียนมา คุมประพฤติจังหวัดตากสาขาแม่สอดจัดการประชุมสามัญประจำปีอาสาสมัครคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรมครั้งที่ 1/2559 โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วจัดกิจกรรมสนองนโยบายรัฐลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวทางสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะสำหรับข่าวแรกของวันนี้นะคะโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วจัดกิจกรรมสนองนโยบายรัฐบาล ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ให้แก่นักเรียนค่ะ
ที่บริเวณโครงการทำนาข้าวอินทรีย์อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนประจำปี 2558 ถนนสายแม่สอดริมเมยเขตเทศบาลนครแม่สอดดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้นายพิลมทองคุ้มผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดพร้อมด้วยคณะครูและนักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วร่วมจัดโครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้โดยการจัดกิจกรรมหลังเลิกเรียนด้วยการทำหุ่นไล่กาเพื่อนำไปปักในบริเวณแปลงนาข้าวอินทรีย์จำนวน 12 ไร่เพื่อไล่นกที่จะมาจิกกินข้าวที่กำลังจะออกรวงชูช่อสร้างความเสียหายให้กับต้นข้าวซึ่งในวันนี้หุ่นไล่กาจำนวนกว่า 100 ตัวที่นักเรียนใช้เวลาหลังเลิกเรียนมาประดิษฐ์ร่วมกันตามนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นายพิรมทองคุ้มผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกล่าวว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งในหลักสูตรวิชานาอินทรีย์ของโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วเป็นหลักสูตรของสถานศึกษาโดยกิจกรรมมุ่งเน้นให้นักเรียนเกิดความสามัคคีมีการวางแผนในการปฏิบัติงานที่สำคัญที่สุดคือนักเรียนสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ และนำเอาองค์ความรู้มาปรับใช้ โดยให้เห็นว่าหุ่นไล่กาสมัยใหม่ จะแตกต่างจากของบรรพบุรุษที่มีการเพิ่มสีสัน การออกแบบ และเห็นถึงความริเริ่มสร้างสรรค์ของนักเรียน เพื่อเชื่อมโยงสิ่งที่เรียนรู้ไปสู่สังคม และนำมาประยุกต์ใช้ในอนาคต ที่มีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม ก่อนที่จะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC และแม่สอดคือศูนย์กลางของประตูอาเซียน ถึงแม้ว่าวันนี้นครแม่สอดกำลังจะเติบโตทางเศรษฐกิจ สังคม การค้าและอุตสาหกรรม แต่เรายังต้องยืนอยู่บนวิถีชีวิตของความเป็นไทย นำความเป็นคนไทย และยึดหลักแนวพระราชดำรัส เศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ และประยุกต์ต่อการเข้าสู่เขตเศรษฐกิจให้สอดคล้องกัน เทศบาลนครแม่สอดและโรงเรียนในสังกัด จึงมีนโยบายในการสืบสานทำนาข้าวอินทรีย์สืบต่อไป
เป็นกิจกรรมหนึ่งในหลักสูตรวิชานาอินทรีย์ของเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วถือว่าเป็นหลักสูตรฐานศึกษานะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยเรามุ่งเน้นให้นักเรียนได้เกิดความสามัคคี มีการวางแผนในการปฏิบัติงานนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้นะครับ ได้นำมาองค์ความรู้นี้มาปรับนะครับวันนี้จะเห็นได้ว่า หุ่นไล่กาของนักเรียนสมัยใหม่เนี่ยอาจจะแตกต่างจาก หุ่นไล่กาของ บรรพบุรุษของเรานะครับมีการเพิ่มสีสันนะครับมีการออกแบบนะครับได้เห็นความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ของนักเรียนของเราด้วยครับ
จังหวัดตากจัดการประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ครั้งที่ 24/2558 ค่ะ
ที่ห้องประชุมชั้น 4 สำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายสมชัย หัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบาย เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ครั้งที่ 24/2558 ร่วมกับส่วนราชการ พร้อมคณะที่ปรึกษาเขตเศรษฐกิจพิเศษ และคณะทำงานระดับตำบลในการนี้ที่ประชุมได้หารือรับฟังรายงานสรุปผลการประชุม ติดตามดำเนินงานและปัญหาอุปสรรคของคณะทำงานขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก โดยมีการพิจารณาเพิ่มเติมพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ในพื้นที่ 4 อำเภอฝั่งตะวันออกของจังหวัดตาก และรับทราบความเคลื่อนไหวของนักลงทุน และการตรวจเยี่ยมของผู้บริหารระดับสูง และหน่วยงานต่างๆ รวมถึงการดำเนินการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ และการสถาปนาบ้านพี่เมืองน้อง ระหว่างแม่สอดเมียวดี Sister City ตามนโยบายของรัฐบาล นอกจากนี้ยังได้กล่าวถึงประเด็นการประชุมให้คณะทำงานระดับตำบลจัดประชุมอาทิตย์ละ3ตำบล ตำบลละ15คนสับเปลี่ยนกัน โดยให้ร่วมหารือส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เพื่อเป็นเวทีทราบปัญหาและทำความเข้าใจในการสร้างบ้านแปลงเมือง โดยกระบวนการดำเนินงานที่ถูกต้อง ทั้งเรื่องที่ดิน โครงสร้างพื้นฐานและด้านอื่นๆ อีกทั้งได้ประชาสัมพันธ์การเตรียมเปิดกาดเซยองที่อำเภอแม่สอด ซึ่งจะเปิดในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2558 นี้ อย่างไรก็ตามผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ได้เน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานช่วยกันขับเคลื่อนในแนวทางโดยให้เขตเศรษฐกิจพิเศษตาก เป็นยาขยายหลอดเลือด คอยผลักดันศักยภาพทางเศรษฐกิจและความเจริญของพื้นที่ให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม และเป็นประตูสู่ความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนอย่างสมบูรณ์ต่อไป ด้านดร.เทิดเกียรติ ชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด ในฐานะประธานคณะทำงาน ระดับตำบลทั้ง 14 ตำบล ได้กล่าวถึงความสนใจของนักลงทุน ที่จะมาลงทุนทำโรงงานผลิตฟืน ที่ทำจากเศษวัชพืชเหลือใช้จากการเกษตร ซึ่งในขณะนี้ฟืนเป็นที่ต้องการของประเทศจีนเป็นอย่างมาก และในพื้นที่ 5 อำเภอฝั่งตะวันตก เป็นพื้นที่ที่มีการเพาะปลูกพืชต่างๆเป็นจำนวนมาก ซึ่งมีวัสดุเหลือใช้จากการเกษตรเพียงพอที่จะมาลงทุนทำโรงงานในเขตเศรษฐกิจพิเศษตาก ประเด็นที่ 2 คือการขอใช้พื้นที่ 5,000 กว่าไร่ บริเวณหลังมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอด ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของตำบลแม่ปะและตำบลพระธาตุผาแดง และในขณะนี้ได้ทำการประชาคมขอใช้พื้นที่ และประชาชนเห็นชอบในการใช้พื้นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งพื้นที่แห่งนี้เห็นควรจัดตั้งเป็นศูนย์ราชการ และสร้างระบบน้ำประปาแห่งที่2ของคนแม่สอด เพื่อแก้ไขปัญหาในการใช้น้ำในอนาคตของคนแม่สอดต่อไป และที่สำคัญพื้นที่แห่งนี้ไม่มีประชาชนในพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งประชาชนจะไม่ได้รับความเดือดร้อนอย่างแน่นอน จึงขอความเห็นชอบจากผู้ว่าราชการจังหวัดดำเนินการประสานรัฐบาลเพื่อการขอใช้พื้นที่ต่อไป ประเด็นที่ 3 ส่วนของการประสานงานกับผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดี และนายกเทศมนตรีเมืองเมียวดี จากการประสานงานตามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ให้ดูระบบสาธารณูปโภคของเมียวดี และจากการลงพื้นที่ยังเห็นได้ว่าทั้งระบบประปาและไฟฟ้ายังคงมีการพัฒนาช้ากว่าฝั่งไทยอย่างมาก และจากการพูดคุยยังมีความสนใจที่จะสร้างสโมสรนครแม่สอดยูไนเต็ดร่วมกับเมียวดี FC อันเป็นความร่วมมือในมิติของความสัมพันธ์ด้านกีฬาบ้านพี่เมืองน้อง ประเด็นที่ 4 เรื่องการสร้างลานวัฒนธรรมลานกิจกรรมของประชาชนที่จะจัดสร้างขึ้นในพื้นที่สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชโดยใช้ศิลปะของไทยและเมียนมาในการสร้างอาคารโดยลานแห่งนี้จะเป็นพื้นที่ของประชาชนทุกเพศทุกวัยที่จะสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ทั้งทางด้านการแสดงศิลปวัฒนธรรมและการสืบสานภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่น และการสร้างศาลหลักเมืองในพื้นที่หลังศาลสมเด็จพระนเรศวรโดยกำลังอยู่ในระหว่างการหารือกับเจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาลนครแม่สอดในการสร้างแบบแปลนและดำเนินการก่อสร้างต่อไป
คุมประพฤติจังหวัดตากสาขาแม่สอดจัดการประชุมสามัญอาสาสมัครคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรมครั้งที่ 1/2559 ค่ะ
ที่ห้องประชุมโกเมนชั้น 3 เทศบาลนครแม่สอด นายประเสริฐอินทรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตากสาขาแม่สอดเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปีอาสาสมัครคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรมครั้งที่ 1/2559 โดยมีประธานอาสาสมัครคุมประพฤติทั้ง 5 อำเภอฝั่งตะวันตกของจังหวัดตากพร้อมด้วยคณะกรรมการทำงานประจำศูนย์ประสานงานและอาสาสมัครคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรมกว่า 100 คนเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้โดยมีวาระการประชุมประกอบด้วยเรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบเกี่ยวกับนโยบายกรมคุมประพฤติจากพันตำรวจเอกดร.นรัตน์ เศวตนันท์อธิบดีกรมคุมประพฤติประกอบด้วย 1. สร้างระบบให้ประเทศมีระบบคุมประพฤติและระบบฟื้นฟูเยียวยาผู้ติดยาเสพติดของประเทศ 2. เขตปลอดทุจริตมีคุณธรรมจริยธรรมไม่ทุจริตต่อหน้าที่มุ่งคืนคนดีสู่สังคมอย่างแท้จริง 3. คิดแบบใหม่คิดแบบนอกกรอบมุ่งสู่ความสำเร็จผล 4. ใช้เทคโนนำเทคโนโลยีมาใช้ผสานสร้างนวัตกรรมใหม่หนุนงานคุมประพฤติ 5. โชว์สถิติแสดงข้อมูลความสำเร็จของผลงาน 6. ริบูรณาการสร้างเครือข่ายทุกภาคส่วนร่วมขับเคลื่อนงานคุมประพฤติและ 7. ประสานการจับกุมติดตามจับกุมผู้ฝ่าฝืนการคุมประพฤติและฟื้นฟูอย่างเด็ดขาด จากนั้นเป็นการแจ้งโครงการอาสาสมัครคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรมภาค 6 สัญจรที่จะจัดขึ้นในวันที่ 21 ถึง 22 พฤศจิกายน 2558 ที่จังหวัดกำแพงเพชรและเรื่องของกองทุนอาสาสมัครคุมประพฤติในสังกัดสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตากสาขาแม่สอดโดยการทำงานของกองทุนอาสาสมัครจะนำไปใช้ในการสงเคราะห์ผู้ถูกคุมที่มีความประพฤติดีในการประกอบอาชีพรวมถึงการนำไปจัดกิจกรรมต่างๆของอาสาสมัครคุมประพฤติและจัดเป็นสวัสดิการของอาสาสมัครคุมประพฤติอีกด้วย
เมื่อวานนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดีร่วมงานวันสถาปนาและการทำบุญที่อำเภอวาเล่ใหม่จังหวัดเมียวดีพร้อมลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อยก่อนการเลือกตั้งในประเทศเมียนมาค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดีพร้อมผู้การตำรวจจังหวัดเมียวดีร่วมงานสถาปนาและทำบุญอำเภอวาเล่ใหม่จังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาตรงข้ามบ้านวาเล่เหนือตำบลวาเล่อำเภอพบพระจังหวัดตากพร้อมลงพื้นที่ดูแลความเรียบร้อยและตรวจพื้นที่หน่วยเลือกตั้งในพื้นที่อำเภอวาเล่ประเทศเมียนมาโดยมีนายซอมูนายอำเภอวาเล่ใหม่จังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาพร้อมข้าราชการทหารตำรวจและประชาชนชาวเมียนมาให้การต้อนรับโดยในวันเดียวกันนี้นายซอมูนายอำเภอวาเล่ใหม่จังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาและส่วนราชการประเทศเมียนมาร่วมการแข่งขันกีฬากระชับมิตรกับหัวหน้าส่วนราชการและผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอพบพระนำโดยร้อยโทเฉลิมบุญพรวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวาเล่สร้างความสัมพันธไมตรีบ้านพี่เมืองน้องรองรับ AEC และเขตเศรษฐกิจพิเศษ อำเภอวาเล่ใหม่อยู่ตรงข้ามกับประเทศไทยบ้านวาเล่เหนืออำเภอพบพระจังหวัดตาก ซึ่งจะมีท่าข้ามผ่านแดนบ้านวาเล่และจะเปิดทุกๆวันพุธวันเสาร์และวันอาทิตย์และมีตลาดการค้าที่คึกคักมากในช่วงนี้และเป็นเส้นทางลัดไปสู่อำเภออุ้มผางผ่านอำเภอวาเล่ใหม่ประเทศเมียนมาโดยใช้ระยะทางเพียง 27 กิโลเมตรและใช้เวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมงก็จะถึงบ้านหนองหลวงอำเภออุ้มผางจังหวัดตากและเดินทางสู่น้ำตกทีลอซู
ธนาคารกสิกรไทยค่ะจัดการสัมมนาเพิ่มพลังธุรกิจเพิ่มโอกาสพิชิตค้าชายแดนค่ะ
ที่ห้องบอลรูมโรงแรมเซ็นทราแม่สอดฮิลรีสอร์ทธนาคารกสิกรไทยจัดสัมมนาเพิ่มพลังธุรกิจเพิ่มโอกาสพิชิตค้าชายแดนโดยได้รับเกียรติจากนายสมชัยหัตยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตากปาฐกถาในเรื่องของเขตเศรษฐกิจพิเศษนโยบายการสนับสนุนการค้าชายแดนจากภาครัฐโดยมีผู้เข้าร่วมสัมมนามากกว่า 300 คนโดยจะเป็นนักลงทุนและนักธุรกิจทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่โดยตลอดระยะเวลาที่ธนาคารกสิกรไทยดำเนินธุรกิจมาเป็นระยะเวลานานกว่า 70 ปีธนาคารกสิกรไทยได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการอย่างต่อเนื่องเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าและเพื่อเป็นการยกระดับการให้บริการแก่ลูกค้าที่ทำธุรกรรมในเขตชายแดนให้ดียิ่งขึ้นและตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้ที่ทำการค้าการลงทุนในเขตชายแดนแม่สอดโดยในการสัมมนาในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโอกาสการค้าและการลงทุนบริเวณชายแดนสำหรับนักลงทุนกลุ่มพิเศษของธนาคาร ที่จะเป็นการเปิดมุมมองโลกทัศน์ในภาพรวมของสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับจากเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษและโอกาสการค้าการลงทุนบริเวณชายแดนมากขึ้นรวมทั้งช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในด้านการค้าการลงทุนบริเวณชายแดนในประเทศเมียนมาต่อไป
ติดตามรับชมภารกิจเพื่อประชาชนของเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลนักหนา เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา เราทำการอนามัยพร้อมไปทุกคราเพื่อนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกลๆเทศบาลคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสัมพันธ์เทศบาลนี่จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยร่วมมือ เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลนักหนา เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา เราทำการอนามัยพร้อมไปทุกคราเพื่อนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกลๆเทศบาลคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสัมพันธ์เทศบาลนี่จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยร่วมมือ
หมดเวลาของการรายงานข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านสามารถรับชมการรายงานข่าวได้ในช่วงต่อไป ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกา และ 21 นาฬิกาค่ะ และสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ ดิฉันการศิรีวิมุกตายน ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ